แล้ว
เอาให้เห็นนกเหยี่ยวตรงๆ นกเหยี่ยว ของแท้ อันนี้ติดตะข่ายอีกแล้ว แกะออกมาแล้วแต่เขาไม่เป็นไรมากเนาะเดี๋ยวก็จะปล่อยเขาไป นกเหยี่ยวนะคะนกเหยี่ยว อันนี้ก็ไม่กล้าปล่อยคอกับมือกับเท้าเนาะเพราะเท้าเขาคมมากปากก็คม เมื่อกี้นี้ เล่นไปซะ3 แผล ตีนตะกุย เท้าเขาตะกุยเอา โอเค ปล่อยปะ ปล่อยปะ
ต้องเดิน
ให้เดินเอา
โยนขึ้นให้มันบิน
ไม่โยนหรอกเดินเอา ไป จะไปได้ปะ
ได้ไหม ถามอะไร
ไปได้ปะ
แล้วก็ช่างมาติดที่วันมาอีกนะเราไม่มาก็ไม่ติด
นกเหยี่ยวนะคะนกเหยี่ยว เป็นอย่างนี้ทุกรอบ เดี๋ยวดิลองเดินดิ อันนี้ให้ไปแล้วนะคะปล่อยให้เขาไปไม่รู้ว่าจะไปได้ไหม นกเหยี่ยวนะคะนกเหยี่ยว ติดตะข่าย ไป ไป เร็ว ไปไม่ไหวอะกูท่าแล้ว
ได้ไหม เดี๋ยวลองโยน
ระวังมันนั่นนะระวังมันนั่นนะขามันคมมากเลยนะพี่จับแผลเนี่ย
โอ้เขตกับบานแล้วเนี่ยมา เอาไป หนึ่ง สองสามไปนะ เห็นไหมเห็นไหม
ไปได้
เห็นไหม
โอเคไปแล้ว
ต้องช่วยมันหน่อยนึงเราจะให้มันโดดขึ้นมันไม่มีกำลัง
ไปแล้วโอเค
เห็นไหม
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย